คุณเบื่อหรือยังที่ไม่พอใช้ในแต่ละเดือน แต่มันน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะ มีสิเข้าร่วมฟรีด้วยนะ สมัครฟรี แค่เป็นผู้บริโภคก็ได้กำไรแล้วค่ะ หรือเข้าร่วมธุรกิจก็แสนง่ายเพราะไม่มีค่าสมัครไม่ต้องรักษายอด ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปี ไม่มีค่าธรรมเนียมการใช้เว็บไซต์ ไม่มีปริมาณการสั่งซื้อสินค้าขั้นต่ำ ไม่ต้องสั่งซื้อสินค้าเพื่อเข้าร่วม ไม่ต้องซื้อสินค้าทุกเดือน ไม่จำเป็นต้องขายสินค้าด้วยนะคะ ขยายธุรกิจได้ทั่วโลกด้วยระบบ Global One Marketing รับรายได้ไม่จำกัดชั้นลึกของทุกสาขาภายใต้องค์กรคุณค่ะ Atomy เป็นแพลตฟอร์ม shopping mall ออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ คล้ายกันกับ Amazon.com เปิดมาแล้ว 14 ปีนะคะ มีสาขาทั่วโลกเลยค่ะ เช่น อเมริกา แคนาดา เม็กซิโก ญี่ปุ่น ไต้หวัน กัมพูชา มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ จีน อินเดีย และยุโรป อังกฤษ เยอรมัน และอีกหลายๆ ประเทศเลยนะคะ สามารถซื้อสินค้าเกาหลีคุณภาพพรีเมียมในราคาย่อมเยาได้เกือบ100ประเทศเพียงปลายนิ้ว เพราะเป็นเสมือนแฟรนไชส์ shopping mall ออนไลน์ระดับโลกค่ะ มีสินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างนำเข้าจากเกาหลี ที่คุณต้องซื้อใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณได้เป็นเจ้าของมันจะดีไหมคะ ทุกวันนี้สิ่งที่เราซื้อใช้กันเป็นประจำอย่างเช่น แปรงสีฟัน ยาสีฟัน โฟมล้างหน้า ยาสระผม ครีมอาบน้ำ ครีมบำรุงผิวต่างๆ ที่เราซื้อจากห้าง จาก Family Mart ต่างๆ จากร้านค้าที่เราซื้อเป็นประจำอยู่แล้ว ซื้อเยอะแยะมากมาย และซื้อใช้เป็นประจำทุกเดือนด้วยสิคะ แล้วก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาใช่ไหมคะ เราช็อปมากี่ที่ กี่ปีแล้วอ่ะ แล้วเราได้อะไรตอบแทนบ้างคะ ช็อปมามากมาย แต่สุดท้ายก็ได้แค่ของสะสม ซึ่งเราอาจหาซื้อที่ไหนก็ได้ แล้วระหว่างของที่สะสมกับรายได้ที่มีเข้ามาทุกสัปดาห์ ท่านจะเลือกช้อปปิ้งที่ไหนดีคะ สรุปแล้วเราอยากได้ของสะสม หรืออยากได้เงินกันคะ เรามาเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับกันดีไหมคะ เปลี่ยนสิ่งที่ทำเป็นประจำอย่างเช่น การตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำสระผมทาครีม แล้วก็เปลี่ยนให้ไปเป็นกิจการของเรากันค่ะ โดยการเปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อในแอปพลิเคชันของ Atomy สินค้าทุกอย่างที่เราต้องซื้อทุกเดือน เราจะเปลี่ยนรายจ่ายตรงนั้นนะคะให้มาเป็นรายรับ ด้วยการเปลี่ยนที่ซื้อสินค้า โดยมาซื้อที่เว็บไซต์ Atomy ที่เราเป็นสมาชิกอยู่ พอเราใช้ดีปุ๊บ เราก็บอกต่อเพื่อนๆ แล้วพวกเขาก็ไปช้อปปิ้งในร้านค้า Atomy ทุกๆออเดอร์จะคำนวณเป็นคอมมิชชั่นให้กับเรา เราก็ทำแค่นี้เองอะค่ะ แล้วเราจะเลือกช็อปที่ไหนดีคะ ระหว่าง Atomy ที่สะสมคะแนนทุกๆออเดอร์ให้เรา และคืนกลับมาเป็นเงิน กับห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าต่างๆที่เราช้อปปิ้ง แม้จะชวนเพื่อนมาช็อป เราก็ไม่ได้อะไรนะคะ ถ้าจะได้ก็ได้เพียงของรางวัลของกำนัลเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ไม่ใช่เงินไม่ใช่ธุรกิจค่ะ แต่ Atomy ให้กลับมาเป็นรายได้ และสามารถสร้างธุรกิจขยายไปได้ทั่วโลกด้วยค่ะ เพียงแค่ใช้ดีและบอกต่อเพื่อนๆของเราที่อยู่ในประเทศนั้นๆให้มาช้อปปิ้งนะคะ และทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อในประเทศของเขาจะถูกสะสมคะแนนให้กับเรา และเมื่อคะแนนถึงตามเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดเราก็รับรายได้โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ ไม่มีข้อบังคับด้วยนะคะ สมัครก็ฟรี ไม่มีการบังคับซื้อรายเดือนด้วยนะคะ อยากซื้อก็ซื้อได้สะดวกง่ายมากเลยค่ะ แค่เปลี่ยนที่ซื้อเราก็มีรายได้กลับคืนมา มาเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับ มาเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการกันค่ะ รีบสมัครกับผู้ที่แชร์วิดีโอนี้กับคุณ และเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ Own Freedom Life สร้างชีวิตอิสระง่ายๆด้วยมือคุณค่ะ